สวัสดีครับมาติดตาม EP 2 กันต่อนะครับ ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับ ตลาดไทคลองถมเนี่ยนะเพราะมีทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะฮะ ถ้าเป็นวัน พฤหัสนี่ก็จะมีช่วงเช้าด้วย รอบเช้านี่ก็เริ่มตี 4แต่ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ ช่วงเช้านะครับนะฮะของวันพฤหัสก็จะมีด้วย
โอเค
ส่งให้ก็ถ้าทันมาที่ก็สามโคก
ได้ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบ
ครับผม
เพราะมีตัว2,000นั้นใช้อยู่
ครับ
โอเค
ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวนี่ก็เดินสบายหน่อยนะครับนะฮะ แดดจัดก็จริงแต่ว่าอากาศก็เย็นนะ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับมาเต็มร้านเลยวันนี้นะฮะระบบไฟสองทางนะครับ ใครสนใจก็มาดูนะฮะ ดูสวยๆนะครับ งานไม้สักนะ ตลาดนี้มานี่ได้ของหลายชิ้นเลยนะครับ มาตลาดไทนี่ไม่เคยผิดหวังนะฮะ เจอเรื่อยนะครับนะฮะเจอของเจออะไรพวกที่เราที่เข้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ผมไม่ได้ <laughs> ให้ดูนะเพราะว่า เดี๋ยวจะดราม่านะครับคือก็ ส่วนมากผมจะซื้อนะครับ แล้วก็ฝากที่ร้านไว้ถ้าเป็นของใหญ่นะ ก็จะฝากที่ร้านไว้นะก็จะรู้แล้วนะครับว่าผมซื้อแล้วก็จะฝากไว้ที่ร้านพอตอนกลับนี่ก็ มารับกลับนะฮะถ้ามันใหญ่มากนี่ก็ บางทีเขาก็ส่งให้บางทีเขา ถ้ามันรถมันจอดอยู่ใกล้ก็ค่อยยั่วหน่อยถ้าจอดอยู่ไกลนะก็ต้องช่วยกันแบกอย่างเงี้ยอย่างเป็นของใหญ่นะคนเดียวยกไม่ไหวนะ อันนี้นี่ก็เป็นสายไฟไม่ใช่ครับเป็นท่อยางนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นสายไฟเส้นใหญ่นะ
ครับผม ไอ้ตัวก๊อปเหรอ ตัวก๊อป400ครับผม งานเป็นงานไต้หวันนะ ดูได้
ขอขอบคุณนะคะทุกความร่วมมือจากร้านค้านะคะ
ร้านนี้ก็มีแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ แต่วันนี้เจอแบตเตอรี่หลายเจ้าเลยนะครับพวกแบตเตอรี่เนี่ยใหม่ๆก็มีนะฮะ มีทุก ขนาดเลยตั้งแต่เป็น100 แอมป์ก็มีนะฮะ โอ้ร้านนี้โต๊ะสวยๆนะครับนะฮะ ใครหาอยู่มาดูได้เลยครับ เป็นโต๊ะเหมือนกับพวกสำนักงานหรือสถานที่ราชการนั่นไงเนี่ยก็ชอบใช้โต๊ะแบบนี้นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2566 นะครับนะฮะ ส่วนมากผมจะลงคลิปหรือมาเดินตลาดเนี่ยผมจะบอกวันนะฮะบอกวันที่แล้วก็ นะว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยก็จะบอกหมดเลยนะครับนะ ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่จะมาดู บางทีเจอในคลิปของผมเนี่ยก็ตามมาดูได้นะอีกพฤหัสหนึ่ง นะหรือวันอังคาร ตลาดไทคลองถมนะครับนะฮะแวะมาเที่ยวได้เลย นะข้างหน้านี้ก็จะมีโอ้โหนะเครื่องเสียงของน่าจะเป็นของญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับนะฮะ นี่แหละครับ มาเพียบเลยนะครับ มีครบแคนวูดอาไกพานาโซนิกนะฮะ แล้วก็เป็น ซับอะไรก็มีนะครับร้านนี้รู้สึกจะมาเยอะเลยนะฮะนี่ครับลำโพงทั้งนั้นนะครับ คู่เท่าไหร่ผมไม่ได้ถามไว้นะ <laughs> นะ เยอะเลยนะครับ ใครจะมาเที่ยวตลาดนี้ถ้ามาช่วงเย็นนี่จะหาที่จอดรถยากหน่อยนะครับนะฮะ ทีก็ไปจอด อยู่หน้าบ้านเขาจะมีปัญหาเขาก็เรียกไปถอยไปเอาออกเนี่ยนะครับนะ ถ้าภายในของตลาดเลยเนี่ยที่เสีย20 บาทเนี่ยมาเย็นเนี่ยรับรองได้ว่าหาที่จอดยากจริงๆนะฮะ ส่วนมากผมมานี่ก็จะมาช่วงบ่าย 2บ่าย 3ผมมาได้เดินประมาณสัก5 โมงนี่ผมก็จะกลับแล้ว เนี่ยคนก็เริ่มมากัน เยอะเลยนะครับนะ
ท่านที่เป็นเจ้าของรถทะเบียนยอหญิง
เสนอว่า
นี่นะโคมไฟอ่ะ เนี่ยโคมไฟเนี่ยมันมีหลายสีเนี่ย
หรือครับเพื่อจะเจอของที่ต้องการนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกสายชาร์จที่หัวแปลกๆหัวที่ใช้กับพวกโบ๊ทพวกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ถ้าเป็นของโน้ตบุ๊กนี่เพียบ <laughs> นะ
ใช้ได้ทุกหลอดไปเลยดิ ลองได้พี่ หลอดเท่าไหร่ครับตรงนี้
40 บาทครับ
ลองได้ทุกตัวพี่เดี๋ยวลองให้
หน้าไม่อยู่ฮะ ได้มาสภาพที่เลย3ตัวนี้3เข็มอะ ไอตัวเนี้ย made in USA นิวยอร์กเลยตีตาย เท่าไหร่ตอนนี้เปิด25ครับเดินทำงานทุกอย่างใส่เข็มใส่
งานเก่างานโบราณเพียบเลยนะครับวันนี้นะฮะโอ้โหเลือกกันไม่หวัดไม่ไหว <laughs> เยอะเลยนะครับนะ
304
ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับมาเที่ยวกันได้เลยในช่วงนี้ก็ฝนก็น่าจะหมดแล้วนะฮะเข้าหน้าหนาวเดินกันได้สบายๆนะ มาดูของกันนะครับเนี่ยช่วงนี้ ฝนไม่ลงเดี๋ยวก็ออกบ่อยแล้วนะครับนะฮะอาจจะไปไกลๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะ เนี่ยตลาดคลองถมนะครับเนี่ย เดินเหมือนกับเสพติดอะไรสักอย่างนะถ้าไม่ได้เดินนี่แบบแปลกๆนะครับต้องมาเดิน ถ้าไปซื้อก็มาเดินก็ยังดีนะฮะ <laughs> นะ
ก็คือบ่าย
ร้านนี้งานจีนนะครับนะทั้งป้ายจีน แล้วก็ป้ายอะไรมั่งเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะครับนี่ฮะเหมือนกับมาจาก นี่ฮะ ถ้วยชงโอเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยผมดูไม่ออก <laughs> เนี่ยเพียบเลยนะครับ นะ
เราก็มีฝีมือเหมือนกัน
ของเก็บเก่าหมดเลย ไม่ได้ใช้เลย
ใช้ประโยชน์หลากหลายนะ10 ปีไม่ได้ใช้มืออย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วง ได้ยาวเลย
ใจกับวัดปลายเมน
ร้านแก้ว
มาถึงได้หนังเลย อะไรที่ขายแม่ปลานี่
นะ
อะไรนะพ่อปลา
เนี่ยแหละ รุ่นเก่า
ลงใบละ200ครับ ถ้าสองอันให้300 750ครับ274 ขอบเบอร์ได้123ครับ
จะเอาไหมล่ะ หัวใจสายเทียมเลยเนี่ย
อันนี้ขายแล้วมันถุงไหน ของแพงนะ600-700อยู่แล้วเข้ามา เยอะของแพงเยอะนะนี่140
ตลาดไทนี่เนี่ยมันบางคนที่เดินเนี่ยบางทีไม่รู้นะว่ามัน มีอยู่ใกล้ๆที่ว่าเป็นตลาดคลองถมแบบนี้นะก็คือติดกับตลาดไทนี่แหละก็คือตลาดไทเนี่ยนะครับแต่มันเป็นลานดินที่จะต้องเดินไปอีกที่หนึ่งคือหมายถึงถ้าเดินจากถนนที่มีรถวิ่งไอ้ตรงด้านที่มีตึกอะไรนะฮะทาวน์เฮาส์ยาวๆใหญ่นั่นนะครับ ถ้าเดินตรงไปก็จะเจอลานดินนะ บางคนไม่รู้เดินแค่ลานปูนตรงนู้นก็คิดว่าหมดแล้วนะครับนะ เจออะไรแปลกก็จับขึ้นมาดูแล้วนะครับนะฮะ
Output
อาจจะมาทำอะไรได้นะครับนะฮะรูปร่างสวยๆมาแปลงทำอะไรได้นะทำแพง
AC Input Output
นะครับที่ผมกำลังเดินเนี่ยคือจะไปลานปุกลานดินเก่าเนี่ยนะขวามือนี่ก็จะเป็นถนนรถนะนะครับถ้าเดินมาทางนี้นะ เนี่ยข้างหน้านี่ก็จะเป็นลานดินแล้วนะครับ คนเยอะครับนะฮะจุดนี้นะครับ ของก็เจอปุ๊กๆเลยในนี้นะครับตรงเด่นในลานดินเก่าเนี่ยนะครับนะ ร้านนี้ก็มีของน่าสนใจหลายชิ้นนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ขาวๆที่ดังอยู่บนลังขาวๆนี่นะคือเทปริวนะครับใช้ขนาด7นิ้วตัวนี้พ่อค้าบอกเล่นได้เลยนะขาย 4,500 นะครับ สภาพสวยครับนะฮะ
เล่นได้อ่านได้กอ
ไฟ 220 โวลต์แล้วก็จะมีตัวเล็กอีก2ตัวที่เห็นนะครับ เป็นหลอด1ตัวนะครับที่ไม่ได้เปิดออกมากล่องขาวๆนะครับขวามือเนี่ยนะครับเป็นหลอดนะ ไอตัวเล็กๆขายรู้สึก 1,000 กว่าบาทนะฮะเห็นก็บอกนะครับ
ใช่ครับ มันมีในเนื้อเนี่ยมันยังไม่ได้อัดมาเลย
นะ ก็บอกเล่นได้ได้ด้วยนะตัวเล็กๆเนี่ย ที่เห็นเนี่ยมีฝาปิดนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นม้วนปกติเหมือนพวกอย่างเงี้ยนี่แหละ
น่าจะเป็นของโซนี่นะ เครื่องเล่นเทปริวในวันนี้เจอหลายร้านเลยนะครับนะฮะปกติจะมาจะไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นมากก็จะเป็นซากแบบประเภทว่าพัง <laughs> ต้องมาทำอะไรอย่างเดียวนะสภาพสมบูรณ์ที่ใช้ได้เนี่ยไม่ค่อยเจอเนี่ย พ่อค้าบอกใช้ได้ลองเลยเขาบอกโอ้นี่ก็แสดง เริ่มจะมีมาเยอะแล้วนะครับไอ้พวกงานวินเทจทั้งหลายแบบนี้นะ นาฬิกานี่ก็มีนะครับนาฬิกา มี FC ถามเหมือนกันก็ว่ามีนาฬิกาเก่าโบราณโอ้มีเยอะนะครับ นี่ก็เดินเข้ามาตรงลานดินเก่าแล้วนะครับตรงนี้นะ ลานดินเก่าเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะไม่เหมือนสมัยก่อนนี่จะเต็มลานเลยนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเพราะจะหนีไปอยู่ลานปูนกันหมดนะครับ นะ
ได้ พี่เอาไปพี่ 2,000 เอาไป
นึกดูให้ดีที่บ้านเราขาดสายอะไรหรือเปล่านะคะ มาเลือกดูกันก่อนได้ใครที่ที่บ้านยังมีคอมพิวเตอร์ยังใช้คอมพิวเตอร์ใช้โน้ตบุ๊กทำงานอยู่นะคะ ลูกค้าหาพวกอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ต่อพ่วงหา
เจอของอะไรแปลกๆก็จับรื้อดูเลยนะครับนะบางทีเขายังไม่มาวางนอกแต่เขาก็อนุญาตให้รื้อได้นะฮะ <laughs> อาจจะเจออะไรบ้างในลังนี่นะ
ถามได้นะครับ ขายถูกๆนะครับ ทุกอย่างขายถูกนะครับ ของใช้งานนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ
โทรศัพท์เก่าโบราณนะครับ ลานดินนี่จะออกหญ้ารกหน่อยนะครับหญ้าจะขึ้นรกแล้ว <laughs> นะถ้าไม่ได้ขายของผมว่าก็น่าจะรกมากกว่านี้แหละนะ เนี่ยก็ยังเห็นอย่างนี้นะเป็นถ้าฝนตกลงมานี่ก็กลายเป็นคลองนะฮะมีแต่เป็นบ่อน้ำเลยดีกว่าตรงนี้นะฮะ
ก็ไม่สะดวก
เป็นไฟทางแยก
ใช้ยาหม่องดำสูตรโบราณทาบริเวณที่มีอาการสัก2-3 ครั้ง รับรองว่าร่างกายของท่านจะแข็งแรงดีพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ ก็เป็นเสียงจากหน่วยประชาสัมพันธ์ของยาหม่องดำสูตรโบราณ เป็นต้นตำรับยาหม่องผสมสมุนไพรเจ้าแรก ที่มีว่านไพลดำขมิ้นดำกระชายดำม้าห่อม้าเหลืองที่มีสรรพคุณสูง ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดขา ปวดหลัง ปวดเอวอยู่เป็นประจำ ปวดหัวไหล่
เข้ารูแม็กไม่ได้ แต่อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ ของมันเข้ารูแม็กไม่ได้ มันได้เอาของที่บ้านไป เท่าไหร่พี่
อะไรครับใบนี้เหรอครับเอาว่า50
แพงจุง
ของใหม่ไม่เป็นไรพี่ของใช้ของไม่ได้ใช้
ร้านนี้ครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องบินนะฮะเครื่องบินจริงๆนะครับเนี่ยฮะล้อก็มีปีกเครื่องบินก็มีนะครับเนี่ย ยกมาทั้งปีกเลยนะครับนะตัวลำเครื่องบินไม่เห็น <laughs> นะฮะ ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับหลังตลาดไทขายผลไม้นะครับหรือเข้ามาทางด้านปทุมก็ได้นะครับนะ วันนี้ถ่ายมาเยอะก็ลงให้เป็น2 EP เลยนะครับนะฮะตลาดไทคลองถมนะครับเนี่ยข้างหน้านี่ก็เสื้อผ้าของใช้แย่เลยนะครับ